สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog PP125 วันนี้จะมา unboxing ไม่ใช่ <laughs> มาแชร์เฉยๆ เรื่องของบัตรทองจาก Starbucks ทะดา ได้มาแล้ว รอนานมาก พอเป็น Gold Level แล้ว กว่าจะได้บัตรซึ่งส่งตรงมาจากอเมริกา นี่เห็นไหม นี่นะฮะ ส่งตรงมาจากอเมริกาเนี่ย ก็จะให้เฉพาะคนที่ได้ระดับ Gold Level ของ Starbucks นะครับ แล้วบัตรนี้มันดีไงก็ถ้าพูดจริงๆก็ไม่ได้ดีอะไรนักหนาหรอก ก็แค่ personalize เป็นของตัวเอง แล้วก็ได้ของขวัญปีใหม่ แล้วก็ได้ลดราคาเพิ่มในช่วงที่เป็นเทศกาล แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเครื่องดื่มใหม่ เครื่องดื่มโปรโมชั่นใหม่อะไรเงี้ย ก็จะได้ชิมฟรีก่อน ความจริงถามว่ามันจำเป็นต้องมีไหมก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แต่ว่าพอดี ก็วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเลยเอามาแชร์ <laughs> เดี๋ยวจะมาเปิดกัน เปิดซองแล้วฟิงข้างในจะเป็น โอ้ มาเป็นซองอย่างนี้ก่อนนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็ข้างในก็จะมีเป็นการ์ด congratulation ด้านหลังก็จะเป็น Starbucks แล้วก็ชื่อเรา ออกมาถึงโอ้แอบเจาะดาวไว้ด้วยนะ ให้ดาวไปอยู่ที่ช่องของการ์ด เพื่อที่จะแบบว่าเปิดมาแล้วเป็นการ์ดแบบนี้ นี่คือสภาพการ์ดทองแปะมาเป็นจดหมายเลยแห่ถามจริงก็ใช้เหมือนเดิมแหละครับ แค่ personalize ให้มันดูดีขึ้นแค่นั้นแหละ วันนี้ก็เอามาแชร์ดูแค่นี้ ถามว่ามันมี benefit ยังไงก็อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ ว่านี่เลยเขียนเลยอยู่ตรงนี้ 10% สำหรับลดราคาในช่วงที่เป็นเทศกาล แล้วก็ New Year Gift แล้วก็เรื่องของ Event Invitation Event Invitation อันนี้มันไม่ได้มีอะไรมากมายครับ มันเป็นเรื่องของแบบถ้า Starbucks มี Event แล้วเขาจะมาเชิญเราไปนั่นแหละ โอเค ถ้าเกิดใครอยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของตัวบัตร Starbucks นะครับ สามารถถามที่พนักงาน Starbucks ก็ได้ ไม่ได้เหมือนโปรโมทสินค้าเนอะแต่ก็ไม่ใช่แค่เอามาโชว์เฉยๆนะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย